นนท์ถามถึง fan meeting ของตัวเองที่ผ่านมาเลยค่ะเป็นยังไงบ้าง
อ๋อ <laughs> ก็สนุกสนานครับผมปีที่แล้วเราจัดเพราะว่ามันแบบเลขสวย6666เนาะแต่ว่าปีเนี้ยเรารู้สึกว่าเออปีที่แล้วมันก็สนุกดีเราก็เลยอยากจะจัดอีกแต่อาจจะสเกลเล็กลงมาหน่อยแล้วก็จำนวนคนก็อาจจะน้อยน้อยลงแต่ว่าคือพอจำนวนน้อยลงปุ๊บเราก็เลยรู้สึกว่าเออก็ควบคุมอะไรได้มากขึ้นแล้วเราก็มีประสบการณ์จากปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับเรื่องเกมเรื่องอะไรเราก็จะพยายามคิดเกมใหม่ๆขึ้นมาครับผม
อ่า ค่ะ
ใช่คือจริงๆก็ไม่เกมใหม่หรอกครับเราก็ไปหาตาม TikTok ตาม YouTube อะไรอย่างเงี้ย
อ่าพอสเกลมันน้อยลงแล้วแฟนๆคนที่ไม่ได้มาเขาไม่น้อยใจหรออะไรอย่างเงี้ยบอกว่าเอ้ยทำไมมันเล็กลงหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เขาบ่นไหมบ่นไหม
<laughs> ก็อาจจะมีบ้างครับแต่ว่าเหมือนแต่ส่วนใหญ่เขาก็เข้าใจนะเพราะว่าเขา คือเขาเข้าใจแหละเพราะว่าด้วยสถานที่ด้วยเวลาที่เราเตรียมพร้อมอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เลยทำให้ต้องจำกัดคนด้วยครับ
อ่า อ่าจริงๆมันมีบรรยากาศหรือ moment อะไรที่ประทับใจเกิดขึ้นในงานครั้งนี้ไหมคะเพราะเป็นครั้งที่3แล้ว
โอ้ก็เต็มไปหมดเลยครับเนื่องจากว่าเกมเราเปลี่ยนใหม่จากปีที่แล้วด้วยเนาะการที่เราได้เล่นเกมใหม่ๆกับแฟนคลับอะครับเราก็จะ happy ทุกครั้งครับผมแล้วก็มีเซอร์ไพรส์เล็กๆน้อยๆ
อ่า อ่า
จาก guest พิเศษ
อ่าและที่จะเป็นเซอร์ไพรส์หลายคนก็จับตาเลยก็คือเป็นพี่แอฟกับน้องปีใหม่อันนั้นเรารู้ล่วงหน้าไหมคะหรือเขามาเซอร์ไพรส์
คือถ้าพี่เขาอะครับเราจะรู้อยู่แล้วว่าถ้าเกิดพี่เขาสะดวกถ้าเกิดเขาเสร็จงานทันเขาก็จะมาร่วมแสดงความยินดีแต่ที่เซอร์ไพรส์คือน้องปีเราไม่ได้คิดว่าน้องปีจะมาด้วยแล้ว
อ่า อ่า อ่า
ตอนที่น้องปีเขาเล่นฮาร์ป
อ่า
เพลง Happy Birthday นี่ผมก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันเพราะผมก็ไม่รู้มาก่อนแล้วทั้งสองคนก็ปิดเงียบเลยไม่บอกผมก่อนเลยแล้วเหมือนกับพี่แอฟเขาก็บอกว่าเนี่ยน้องปีเขาอยากเล่นให้เองเลยนะเนี่ยไม่ได้ไปบอกอะไรเลยนะอะไรเงี้ยซึ่งผมก็รู้สึกเออขอบคุณมาก
อ่าฮะ ก็เหมือนกับมาเป็นทั้งเซอร์ไพรส์ในงาน fan meet แล้วก็ไปของขวัญวันเกิดให้เราด้วยอย่างนั้นไหมคะ
ๆใช่ครับใช่ครับแล้วก็มีเค้กด้วย
แล้วเป็นยังไงตอนนั้นพอถามเขาไหมว่าฝึกนานไหมหรืออะไรนานแล้วเขามายัง
อ๋อจริงๆอ่ะคือเรามีอัปเดตกันเรื่อยๆอยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นผมก็จะพอรู้ประมาณนึงอยู่แล้วแหละว่าน้องปีเขาเริ่มเรียนฮาร์ปแล้วก็เหมือนกับว่า พี่แอฟเขาจะเล่าให้ฟังว่าครูสอนฮาร์ปอะตกใจว่าน้องปีทำไมเป็นเร็วจังอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือมีพรสวรรค์อะไรอย่างเงี้ย
อ่า ก็เหมือนได้มาโชว์ grand ของเขาในงานเราอย่างนี้หรือเปล่า
<laughs> เอาจริงๆเหมือนจะไม่ใช่งานแรกครับแต่ว่าน่าจะเป็นเหมือนกับแต่ผมอะเพิ่งเคยเห็นน้องปีเล่นครั้งแรก
อ่าฮะ อ่า
แล้วน้องปีพูดอะไรกับเราบ้างคะ
น้องปีเขาก็เขินครับเขาก็พูดแค่ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง <laughs> แค่นี้ครับผม
แล้วอย่างพี่แอฟเองล่ะคะเป็นยังไงบ้างพอเขาได้มาจอยในงาน fan meet ของเราอย่างเงี้ย
ครับก็จริงๆปีเนี้ยพอมันเล็กเล็กลงเนาะเราก็เลย <coughs> เราก็เลยไม่ได้มีเตรียมเกมให้ที่จะเล่นด้วยกันแต่เหมือนกับพี่เขาก็จะมานั่งนั่งดูเราเฉยๆครับผมคือพี่เขาบอกว่าอย่ามาฟังร้องเพลง
อ่า อ่า
ครับผม
ซึ่งเราก็เตรียมเพลงมาเป็นที่มีความหมายอีกแล้ว ตั้งใจจะเป็นช็อตนั้นเลยว่าจะยื่นไมค์ให้พี่แอฟพี่แอฟก็ไม่ร้องอีกแล้ว
เราก็อยากให้พี่เขาลองนะแต่ว่า <laughs> ไม่สำเร็จนะครับผมก็เดี๋ยวรอดูโอกาสหน้าครับ
ก็ถือว่าเป็น moment ดีๆที่เกิดขึ้นในงานอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เราอยากแกล้งเขาด้วยหรือเปล่าคะ
อะไรนะ
อยากแกล้งเขาด้วยหรือเปล่า
อยากแกล้งเขาไหมก็นิดหน่อยครับผมจริงๆก็ อยากถามเจ้าตัวเองเลยเหมือนกันครับผม
แล้วปกติอย่างพี่แอฟเองเขาถ้าเกิดเขาไม่ร้องในที่สาธารณะอย่างเงี้ยแล้วปกติเขาเคยร้องเพลงให้เราฟังไหมเวลาแบบ
ไม่ อ๋อ
ไม่มีเหรอ
มีฮึมฮึมฮามบ้างเวลาเราขับรถแล้วเขาก็จะแอบฮึมฮามออกมา
อ่า
แล้วเราก็ต้องทำเป็นไม่ได้ยินเพราะถ้าเกิดเราแบบ
อ่า
หืมปุ๊บหยุดเลยหยุดทันทีแต่ถ้าเกิดเราแบบทำเป็นไม่ได้ยินเราก็จะได้ยินเขาที่เขาฮึมฮามไปจนจบเพลง
เอะอะขึ้นมาเนี่ย อ๋อ ฟัง เป็นเพราะอะไรเขาเป็นคนไม่มั่นใจในการร้องเพลง
ใช่ใช่
เราก็ต้องช่วยกันนะเพราะตัวเราเองก็ร้องเพลงดีอยู่
อ่า ขอบคุณครับ
อ่า
เราร้องเพลงตรงนี้พี่แอฟร้องให้เราฟัง
<laughs> โอ้บ่อยเลยยังไม่สำเร็จเลยครับผมยังไม่สำเร็จเลย
น่าจะลองขอเป็นของขวัญวันเกิดดูนะ ให้เขาร้องให้ฟัง
เออน่าสนใจแต่ว่าไม่ต้องเป็นห่วงครับปีนี้อาจจะไม่ทันแล้วแต่ว่าปลายปี
แล้ว
ผมไม่แน่ใจนะว่าปีนี้จะได้ไปกินข้าวกับคุณแป้งอีกไหมแต่ว่าปีที่แล้ว
อ่า
พี่แอฟเขาสัญญากับผมไปแล้วว่าถ้าปีหน้ามีกินข้าวกับคุณแป้งอีกเดี๋ยวเขาจะร้อง
เราไป Happy Birthday หรอหรือว่าอะไร
ใช่ ไม่ใช่เหมือนกับว่าเหมือนกับเป็นการสัญญาไปแล้วเนี่ย
อ๋อ
มีสักขีพยานครับผม
ต้องรอปีหน้าเนาะ
ปลายปีเนี้ยฮะถ้าได้ไปนะครับถ้าได้
อ่ะแล้วอย่างวันเกิดเราพี่แอฟให้อะไรของขวัญ
อ่ามีครับ
บอกได้ไหมนนท์
ยังไม่เอา
ทำไมมันเป็นความลับขนาดนั้นล่ะ
<laughs> อ๋อเปล่าเปล่าเปล่าครับเราก็อยากเก็บไว้ ให้เรารู้คนเดียวครับผม
อ่า อ่าแต่ถือว่าแบบถูกใจ
ถูกใจแน่นอน
อีก moment หนึ่งที่หลายคนชื่นชอบมากที่เขาไปทานข้าวกับคุณแม่นนท์ว่า ก่อนหน้านั้น
อ๋อครับครับ
แล้วหลายคนรู้สึกว่าอุ้ยคุยเนียนเหมือนเป็นครอบครัวเดียวกันไปแล้วอะไรอย่างนี้
อ่าครับผมก็ธรรมชาติธรรมชาติแหละครับคือเหมือนกับว่าคือทางผมก็ไปกินข้าววันเกิดกับทางครอบครัวพี่เขาเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยคุณแม่ผมก็เลยเชิญพี่เขามันเป็นเหมือนกับไปไปมาๆกันมากกว่าไม่ได้ซีเรียสอะไร
จริงๆแล้วมีโอกาสได้เจอกันแบบนี้บ่อยไหมคะก็ดูพี่เขาคุ้นเคยกับบ้านเราพอสมควร
อ่าก็จริงๆไม่ได้เจอกันบ่อยขนาดนั้นครับแต่ผมว่าตัวพอพี่เขาเป็นคนที่เข้ากับทุกคนได้ค่อนข้างง่ายอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยไม่ได้มีปัญหาอะไรครับผม
เป็นยังไงบ้างคะพอเห็นภาพแล้วหลายคนไปแซวกันนนท์เองเขินไหมหรือว่าพี่แอฟเขินกว่าหรือยังไง
ผมไม่เขินเลยครับผม happy มากเลยครับเพราะว่าเรารู้สึกว่า แน่นอนแหละคือคนที่เรา อยากมีความสัมพันธ์ที่ดีด้วยแล้วเขาเข้ากับครอบครัวเราได้มันเหมือนมันเป็นของขวัญที่ดีมากๆอยู่แล้ว
พอเห็นภาพแบบนี้คนก็รู้สึกว่ายิ่งกว่าไฟเขียวเนาะมันไฟเขียวเขียวอย่างนี้หรือเปล่า
ครับผมก็เขียวครับเขียวครับ
เออ
มันอาจจะยังมีอีกเรื่องอีกไม่กี่เรื่องเท่านั้นที่ผมยังไม่ได้ปรึกษาใครคือ
มา
มาครับ
อ่า จะมาไหมนะ
<laughs> เดี๋ยว
ชวนเขาไปแล้วใช่ไหมคะ
ก็เดี๋ยวดูฮะว่าสะดวกไหม สะดวกไหม
มาพอดีไหมคะ มาได้ค่ะ อ่ะเดี๋ยวพี่แอฟไปมา ได้ ใช่ค่ะคุณผู้ชม เขินไหมคะนนท์เขินไหมคะ
อ่านิดนึงครับผมงานคู่งานแรก <laughs> งานคู่แบบอีเวนต์งานแรก
แล้ว อุ้ยตายแล้ว งานคู่งานแล้วแล้วก็มางาน grand ร้านเรา
ครับผม
จะ grand อย่างอื่นด้วยเลยไหมคะ
อ๋อ <laughs> เดี๋ยวรอก่อนนะ
น้องนนท์มาตรงนี้ลูก แม่แม่แม่มานี่ อาค่ะ
เอ้ยวันนี้มาเองเลยอ่ะ
มาเองสิคะต้องมารอผู้ชายเปิดร้านก็ต้องมาเนาะ
วันนี้ เออเข้าใจค่ะเข้าใจ
เอาวันนี้มาให้กำลังใจหรือยังมาร่วมแสดงความยินดียังไงคะพี่แอฟ
ค่ะก็มาแสดงความยินดีค่ะ
อ่า
สำหรับ hangles นะคะก็ขอมาแสดงความยินดีกับลูกน้ำค่ะแล้วก็น้องนุ่น
แล้วผมล่ะ
อ่า อันนี้รู้กันอยู่แล้ว
รู้มีชวนพี่เขาไปครับแต่ว่าก็ไม่แน่ใจว่าพี่เขาจะสะดวกมาไหมเหมือนเขามาทันไหม
อ่าฮะ อ่า หอบดอกไม้มาให้ใช่ไหมคะ
มีไหมครับ
มีค่ะ
อ่า
เป็นดอกอะไรคะกุหลาบ
ดอกไม้ ดอกไม้ยังไม่ถึง
<laughs> กำลังมา
เดือดร้อนพี่เปิ้ลแล้วกำลังมาค่ะใกล้ถึงแล้วค่ะ
หลายคนก็เลยแซวว่าเอ้าเป็นงานคู่งานแรกซะอย่างนั้นเลยงานนี้
ใช่ค่ะหลังจากที่
อีเวนต์แรก
เออเนาะเราก็แบบคาดกันไปคาดกันมาก็ไม่ล่งตัวสรุปก็เลยพองานนี้ลงตัวเฉยเลยก็คือว่างตรงกันด้วยค่ะ
ใช
แหมเป็นเรื่องงามยามดีเนาะ
ครับผม
เป็นไงคะ เขาเรียกว่าอะไรนะ
แอบถามเรื่องความรู้สึกหน่อยได้ไหมต้องมาแบบยืนให้สัมภาษณ์คู่กัน
พัดคู่กัน เฮ้ย
ก็
จริงๆก็ไม่ได้รู้หมายถึงว่า
ไม่คือไม่คงไม่ได้เขินอะไรหรอกครับเพราะว่าเราก็เคยสัมภาษณ์คู่ด้วยกันมาแล้วแต่ว่าอันนั้น่มันก็เรื่องงานเนาะตั้งแต่โปรโมทละครครับผมใช่ใช่ใช่
ใช ตั้งแต่โปรโมทละครค่ะ
ครับ
แต่พี่ว่านนท์เขินนะ
นิดนึงครับนิดนึงครับ
ใช่ไหมแอม
แต่แอปก็คือแบบว่าสบายสบาย
ใช่
เออ
ครับผม
เมื่อกี้แอบถามนนท์ไปแล้วที่ไปงานไปกินข้าวกับครอบครัวแล้ววันนั้นแอปไปด้วย หลายคนก็บอกว่าอุ้ยดูเป็นครอบครัวเดียวกันแอปอย่างนี้เรารู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็คือจริงๆก่อนหน้านี้ก็มีโอกาสได้เจอท่านหมายถึงเจอคุณพ่อคุณแม่
เจอท่าน
<laughs> เจอคุณพ่อคุณแม่
เจอ
บ้างตามโอกาสอยู่แล้วค่ะค่ะแต่ว่าวันนั้นอาจจะเป็นวันแรกที่เป็นการทานข้าว
เออ
ที่แบบเป็นทางการหมายถึงว่ามีวาระโอกาสเป็นวันเกิดอะไรแบบเนี้ยค่ะ
คือแอปก็ดูชิลๆสบายๆกับครอบครัวเขาเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
ก็เพราะว่า
เขาให้ความเป็นกันเองอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะก็ครอบครัวนนท์ทุกคน น่ารักกับแอฟแล้วก็เป็นกันเองแล้วก็เราก็เจอกันมาสักพักหนึ่งจริงๆเจอกันมาตั้งแต่ตอนถ่ายละครแล้วค่ะ
อืม
หลังจากนี้ก็อาจจะได้เห็นอีกเรื่อยๆ
ครับผมเรื่อยๆครับเรื่อย
เจอกันตั้งแต่ถ่ายละครมันก็2 ปีแล้วนะ <laughs> มันก็เลยแบบก็เลยไม่
ๆเอาเหรอ
ชินละ
แปลกที่จะใช่
ที่เจอกับ แม่ผมพี่สาวน้องสาวผมตั้งแต่ถ่ายละคร
ที่กองไงคุณแม่ไปที่กองนะ
อ่ะ
อ๋อคุณแม่ไปใช่แต่พี่สาวน้องสาวผม
พี่สาวก็ไปไหนเห็นไหม
เอาเราจะมาตี
เอาเหรอ
ลืมละจำไม่ได้ละ
กันตรงนี้ไม่ได้นะ เราจะมาตีกันตรงนี้ไม่ได้
ไ
โอเค
นิดนึง
ปลูกน้ำไป
ออกสื่อนะ
อ๋อโอเคโอเคโอเคผมจำไม่ได้ความจำผมไม่ดี
เมื่อกี้ถามนนท์นะคะเขาไม่ยอมบอกว่าแม่แอฟให้ของขวัญวันเกิดอะไรอ่ะถ้านนท์ไม่อยู่แอบถามแม่แอฟได้ไหมทำเป็นเหมือนนนท์ไม่อยู่ตรงนี้
ขวัญ
อ๋อ
ความลับความลับ
นนท์ไม่ นนท์ไม่บอกใช่ไหมคะ
นนท์ไม่ยอมบอกแต่ว่าแม่แอฟเป็นคนไม่ปิดกระสืออยู่แล้ว
อ๋อนนท์ไม่บอกเพราะว่านนท์บอกไม่ได้เพราะว่าแอมไม่ได้ให้ค่ะ สารภาพตรงนี้ก็ได้ค่ะ
เอาจริงๆเอาจริงๆเอาจริงๆ
มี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 ครับมีแต่ว่า
มีบอกว่าจะ
อ๋อมีแน่แต่ยังไม่ได้ให้
อ๋อกำลังจะมาถึงอะไรอย่างงี้ป่ะ
แบบนี้เขานับว่ามีไหมอ่ะก็
กำลังว่า on the way ยังมาไม่ถึง
ใช่ใช่คล้ายๆดอกไม้เนี่ยก็คือ
ไม่เมื่อกี้ผมบอกทุกคนไปแล้วว่า
on the way ว่าอะไร
ถูกใจ ก็โป๊ะสิ
ใช่แต่ว่ายังไม่ได้ไง
อ๋อโอเคโอเค
อันนี้คือสั่งมาจากต่างประเทศเลยหรือเปล่าคะ
ทำไมต้องรออย่างนั้นคะแม่แอฟ
ของดีก็ต้องรอนิดนึง
อ๋อครับผม
อ้า ว
แปลว่าแบบพิเศษมาก
อ้าว
เป็นของแบบ นนท์ชอบเลยไหมคะ
ตั้งใจแบบ
ตั้งใจอ่ะ
ใช่ใช่นนท์ชอบ
ยังไงก็ชอบยังไงก็ชอบ
งั้นถ้าเกิดของมาถึงแล้วนนท์ไม่ค่อยบอกพวกพี่ได้ไหมให้ของมาถึงก่อนพี่รอได้
อืม เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดูว่ามันคืออะไรก่อนแล้วกันครับใช่ใช่
อ๋อ อ่า อ่ะจบแล้วเนาะ มาพอเนาะ โอเค
แม่แอฟอวยพรนนท์หน่อยทำธุรกิจ
เวลา อวยพร
อวยพรเป็นดูเป็น ค่ะก็ขอให้ hangles นะคะประสบความสำเร็จนะคะก็ขอให้มีลูกค้าเยอะๆนะคะอย่างนี้ตลอดไปเลยค่ะเพราะแอฟรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ดีที่น่าสนับสนุนมากๆเลยสำหรับธุรกิจที่มันเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมนะคะเพื่อให้คนเนี่ยคืออ้าวเรารักแฟชั่นด้วยเราก็ต้องยังต้องรักษาสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะแล้วมันก็เป็นการ คือแอฟเองก็เป็นคนหนึ่งนะที่ ชอบสินค้ามือสองคือแอฟรู้สึกว่ามันได้ส่งต่อสิ่งที่เรารักสิ่งที่เราชอบ ให้กับเพื่อนๆเราต่อๆไปอีกอะไรเงี้ยค่ะมันก็เป็นอีกวิธีหนึ่งในการที่จะช่วยโลกนะคะแล้วก็มันก็ยังมีไม่ใช่สินค้ามือสองอย่างเดียวก็ยังมีสินค้าที่แบบ มีตำหนิบ้างเล็กน้อยจากโรงงานอันนี้มันก็เป็นของที่ของใหม่แต่ว่าเราจะเวสไปเปล่าๆได้ยังไงใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นสิ่งพวกนี้มันก็ยังกลับมาใช้ได้อยู่
อ่ะ
ก็อยากให้มาสนับสนุนกันเยอะๆนะคะ
พูดเก่งกว่าเจ้าของ
แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันที่นี่ค่ะสยามสแควร์ซอย5 ค่ะ
เอ้ย
ได้
จ้างเป็น PR ไหมคะ
ได้เลยครับผมเท่าไหร่ครับผม
หรือว่าจ้างมาอยู่มาหุ้นส่วนในร้านเลยดีมาพูดเก่งมาก
อะไรนะฮะ
มาเป็นอีกหนึ่งหุ้นในร้านไหมพูดเก่งมาก
ยินดีครับยินดีเลยมาเลย
โอเคขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณ
เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนนะ